ปีหน้า 2568 ต้องระวังเรื่องสุขภาพจิตอะไรบ้าง อันนี้หมอคิดว่าอย่างแรกที่ต้องบอกเลยนะครับ คือปัญหาความเครียดในคนทั่วไปนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ามันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนรู้สึกว่าอาจจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภัยธรรมชาติใช่ไหม อย่างปี 67 เนี่ยน้ำท่วมมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงเศรษฐกิจสังคมการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันมีความเครียดความกดดันดังนั้นคนในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีรู้สึกว่าความเครียดเนี่ยมันมากกว่าสมัยก่อนแล้วมันก็มีความ กดดันเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นปัญหาสุขภาพจิตเหล่านี้มันก็อาจจะเกิดในคนปกติได้เลยซึ่งมันจะส่งผลต่อปัญหาการกินการนอนการใช้ชีวิตสมาธิการควบคุมอารมณ์การปรับตัวในการทำงานการใช้ชีวิตพวกนี้อาจจะรวนได้ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ป่วยนะครับดังนั้นอันนี้ฝากถึงคนทั่วไปเลยในปีหน้าเนี่ยเราคงอยากตั้งเป้าว่าให้เป็นปีที่ รอดไปด้วยกันให้ได้โดยที่สุขภาพจิตต้องไม่พังด้วยนะครับดังนั้นดีที่สุดคือมันสำรวจอารมณ์ตัวเองบ่อยๆนะครับถามว่าเราโอเคไหมเราตอนนี้มีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขไหมมีปัญหาอะไรที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือไหมหาความช่วยเหลือจากคนที่เราไว้ใจได้หรืออาจจะหาผู้เชี่ยวชาญเลยก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับส่วนโรคแน่นอนหมอคิดว่าก็เป็นเรื่องที่มีสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับอย่างเช่นซึมเศร้าโรควิตกกังวลเหล่านี้มันก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะเจอได้เยอะอยู่นะครับซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นคนให้ข้อมูลได้ข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยเข้าใจมากขึ้นดังนั้นก็จะหาหมอได้เยอะขึ้นแนวโน้มก็อาจจะเจอโรคเหล่านี้มากขึ้นแต่ว่าสิ่งสำคัญนี้อย่างหนึ่งที่ต้องระวังแล้วก็อยากจะให้ ทุกคนช่วยกันเพราะว่าโรคทางจิตเวชส่วนใหญ่เนี่ยมันเรื่องพันธุกรรมบางทีมันห้ามพันธุกรรมไม่ได้แต่มีอยู่ปัญหาหนึ่งที่หมอคิดว่าเราร่วมมือร่วมใจกันได้ทำให้ปีหน้าเนี่ยปัญหานี้น้อยลงเลยคือการใช้ยาเสพติดนะครับดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเรามีปัญหาหาคนช่วยอย่าใช้ยาเสพติดคนที่ไปใช้อยู่แล้วหาทางให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยในการบำบัดแล้วก็เลิกยาเสพติดดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้เป็นปัญหาโรคทางจิตเวชที่เราสามารถทำให้มันหายไปได้ถ้าทุกคนร่วมมือกันนะครับ